สวัสดีครับ ผมลุงทีบุญมาดีนะครับ มนุษย์ลุงเรนเจอร์ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณสมาชิก ที่ติดตามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามหนังสือเสียงของลุงทีทางคลื่น มนุษย์ลุงเรนเจอร์นะครับ เพราะว่าเป็นกำลังใจอย่างดีเลย แต่ ติดอย่างเดียวคือผมไม่สามารถที่จะ อัพคลิปให้ได้ทันอกทันใจนะเนาะเพราะหนึ่งผมไม่ได้คนทำคลิปมืออาชีพสองก็คือผมยังมีงานส่วนอื่นที่ต้องรับผิดชอบอยู่ ส่วนหนังสือเสียงนี่ก็ถือว่าสิ่งที่เราทำเอาไว้ แทนที่จะใช้ประโยชน์ทางด้านเดียวเราก็เอามาเก็บไว้ใน YouTube เพื่อจะให้คนที่มีใจรักในการอ่านหนังสือในการฟังหนังสือเสียงอย่างเงี้ยได้ติดตามกันนะได้เพลิดเพลินกันเป็นเพื่อนเวลาทำงานทำการอย่างเงี้ยนะครับ จุดประสงค์หลักๆก็คือต้องการอยากจะเก็บเสียงไว้นั่นแหละครับนะฮะแต่ว่า ก็ยังมีเพื่อนๆที่ติดตามลองฟังดูแล้วอาจจะชื่นชอบนะครับอาจจะรอฟังกันกดกระดิ่งไว้เมื่อไหร่จะกุ้งกิ้งสักทีเมื่อไหร่จะอัพคลิปใหม่ ต้องบอกตามตรงนะครับว่าลุงที สภาพร่างกายไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีภาวะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ไม่แน่ครับ <laughs> เมื่อหลังหลังจากนับย้อนหลังเมื่อปีหนึ่งที่ผ่านมาพอปีหนึ่งเต็มๆเลยเมื่อปีหกสามนี่ลุงทีป่วยทั้งปีเลย นะครับเดินเหินไม่สะดวกแต่เสียงมันไม่ได้ป่วยนะครับแต่ว่าร่างกายมันป่วย นะครับมันก็เลยทำให้เอ๊ะทำไมบอกว่าป่วยแล้วทำไมเสียงยังเป็นแบบนี้อยู่เสียงคือเสียงไม่มีปัญหาแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายนะครับแข้งขาก็อย่างที่ได้ใครใครหลายคนที่ติดตามนั่นแหละนะครับจะเห็นผมต้องหมอต้องนัดเดือนละสองครั้งต้องไปพบหมอเช็คฟิล์มเอ็กซเรย์เพื่อจะเดินก็ยังไม่สะดวกยังใช้ walker กันอยู่นะครับ ก็เลยแบบไหนจะผมต้องทำงานนะเพื่อรักษา ในส่วนที่เป็นงานประจำของเรารักษาทีมงานของเรานะครับแล้วก็ส่วนอัปเดตทาง YouTube นี่ก็คือเป็นเป็นอดิเรกก็ว่าได้นะครับแล้วก็เป็นการเก็บไว้แต่ก็ขอบพระคุณนะครับมีได้หลายท่าน ที่เมตตานะครับนะช่วยค่าหนังสือบางคนก็ช่วยค่าลูกอมขนมค่ามาม่าขึ้นอยู่กับจุดประสงค์นะครับก็สิ่งที่ให้มาก็ขอกราบขอบพระคุณขอให้ท่านได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเพราะว่าช่องของผมหนึ่งไม่มีสปอนเซอร์สอง อ่าการสร้างรายได้นี่ยังมีปัญหาตรงที่ว่าผมใส่ sound ดนตรีนะพอใส่ sound ดนตรีก็จะเป็นลิขสิทธิ์นะไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับนะก็เลยทำให้เราบางทีนะก็เลยไม่มีรายได้จากตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งก็เลยต้องรักษารายได้ที่เราได้ประจำนะเอาไว้ก่อนนะครับต่ออขอให้มีคนติดตามเยอะๆกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็สามารถคลิปสร้างรายได้ได้อย่างเงี้ยนะครับก็พอจะถูถ่ายกันไปได้แล้วก็เรื่องหนังสือนะครับใครมีอยากจะให้อ่านเรื่องอะไรก็ถ้ามีก็ส่งมาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าลำพังจะไปซื้อก็ ก็นะคงไม่มีเวลาไปไปไปหาอย่างนั้น แล้วก็อีกอีกสำคัญหนึ่งก็ต้อง นะที่อ่านทุกวันนี้ก็คือเพื่อนส่งมาให้ แล้วก็ไปปริ้นปริ้นมา แต่ละครั้งก็นะหมดกระดาษหลายริมเหมือนกันกว่าจะจบแต่ละเล่ม นะปริ้นบางทีต้องใช้สองหน้านะครับใช้สองหน้า พิมพ์หน้านี้แล้วก็ต้องเห็นเป็นรีไซเคิลสองหน้ากันไปนะครับ ใช้กระดาษรีไซเคิลอันนี้ก็อีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็นะฮะใช้กระดาษใช้สองหน้าให้ครบอ่ะนะฮะนะฮะ <laughs> ก็เนี่ยนะครับด้วยทุนทรัพย์ด้วยนั่นแหละนะครับ เพราะว่าของผมก็ เป็นช่องเล็กๆเนาะคนยังติดตามไม่เยอะ เรายังไม่สามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้ ก็เลยต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยก็แล้วกันนะที่บางทีอาจจะมีการขอความอนุเคราะห์นะครับนะที่ส่งหนังสือมาบ้างอะไรมาบ้างนะช่วยด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะส่วนหนึ่ง เราจะได้เก็บเอา หนังสือที่เราชื่นชอบนะถ้าชอบเสียงสไตล์นี้ก็จะได้เอาไว้ชื่นชมกันนะก็ก็ยังไงก็ติดตามนะครับเล่มสิบสี่มาแล้วพยัคฆราชเล่มสิบสี่มาแล้วเล่มสิบสามเพิ่งอ่านจบจะอ่านให้จบเล่มสิบห้าแล้วค่อยว่ากันว่าจะอ่านอะไรต่อนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตามกดกระดิ่งไว้ก็ขอบพระคุณแล้วก็ถ้าจะแนะนำเพื่อนให้อีกสักหน่อยให้มียอดนะคนติดตามคน follow เยอะๆหน่อย ผมจะได้สร้างรายได้ได้บ้างพอได้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองบ้างส่วนหนึ่งเพราะว่าน่าจะยาวครับน่าจะเป็นปีสองปีนู่นแหละถึงจะสภาวะปกติเดินได้ปกตินะตอนนี้ก็ยังเดินได้ไม่เต็มร้อยนะครับ นะยังไงก็ถือว่าช่วยให้ผมนะครับในช่วงเวลาที่เรา คิดอะไรไม่ออก ช่วงเวลาที่เรา คิดว่าเอ๊ะโลกนี้มันไม่น่าอยู่ อย่างน้อยพอเราได้อ่านหนังสือ มันลืมไปได้ ยิ่งหนังสือที่เรื่องที่มันนะอย่างพยัคฆราชซ่อนเล็บนี่อ่านแล้ววางไม่ลง บางทีอ่านไปโดยไม่บันทึกเสียงเพราะว่าเสียงมันไม่ให้เสียงไปไม่ได้ เสียงเสียงมันไม่เหมือนเดิมนะมันก็ต้องนะ มันสนุกอ่ะนะฮะเอาฝากด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณน้องหญิงนะครับที่ส่ง ย้อนเวลาเป็นอ๋องมาให้เดี๋ยวจะพยายามอ่านนะครับเก็บบันทึกเสียงเก็บไฟล์เอาไว้หรือว่าใครมีหนังสือหนังสืออยากฟังมังกรหยกก็นะบริจาคหนังสือได้นะครับนะรับบริจาคนะบอกตรงๆเลย นะครับลำพังให้ไปซื้อก็คงจะยากนิดนึงนะฮะดูสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันในคลิปนะครับ เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็นะครับ แนะนำเพื่อนๆให้ผมด้วยนะสำหรับ ช่องมนุษย์ลุงเรนเจอร์นะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ